เด็กๆครับระวังเชื้อโรคนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคอยู่รอบตัวเรานะครับ เป็นบอร์ดบุ๊คสำหรับน้องๆที่ดีมากนะครับ เล่มนี้คือเปิดโลกวิทยาศาสตร์ เชื้อโรครอบตัวเรานะครับ เล่มนี้น้องๆนะครับจะได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคแบบสนุกสนานนะครับ มีความบันเทิงนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านให้คุณลูกฟัง หรือว่าถ้าคุณลูกอ่านได้แล้ว ก็อ่านไปกับเขานะครับ เล่มนี้ดีมากๆเลยนี่ครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เช่นนี่มันสามารถเล่นได้ด้วยนะครับ เมื่อมือมีเชื้อโรคนะครับ ก็จะส่งต่อเชื้อโรคไปที่อื่นด้วย เปิดได้ห้องน้ำมีอะไรนะ เปิดซิเปิดเปิดปุ๊บ จึงควรล้างเชื้อโรคให้หมดไปหลังเข้าห้องน้ำหรือก่อนกินอาหารนี่นะครับ ก็สอนเขาแบบนี้เลยนะครับ step by step นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ บอร์ดบุ๊กนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคนะครับ อ่ะโอเค ในตะกร้าผมใส่ไว้ให้นะครับ